มามาเบิ่งอีกหนึ่งเคสนะครับผม เคสนี้ก็มากับอาการนะครับรถวิแลนบ่ออกนะครับไฟเครื่องโชว์นะครับผม แล่นในแปดสิบนะครับ เขา safe mode นะครับ ก็คืออะไรพวกเครื่องพวกหยังแล้วเนาะ สรุปแล้วก็คือเป็นเพราะ สมองเกียร์เองนะครับเกียร์นั้นระบบเกียร์คือว่ามันบ่เห็นรอบเนาะ บ่เห็นรอบแล้วที่นี่ไฟเครื่องโชว์เครื่องไฟเครื่องอ่าเพราะไฟเครื่องโชว์ปุ๊บมันก็เข้า safe mode หมดละก็จะรถบ่แล่น คันนี้จะเป็น Vios นะครับผม Vios ปีสิบเก้าประมาณนั้นนะครับเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ คันนี้ก็คือ เนี่ยสายขาดเห็นไหมครับเห็นไหมข้างในคุณนะ สายเหลืองๆนะครับสายเหลืองๆมันจะมีสายขาด สาเหตุเกิดจากนะครับเกิดจากสันนิษฐานนะคือเหมือนแบบว่าเขาไปถ่ายน้ำมันเกียร์มาแบบว่าเพิ่งไปถ่ายน้ำมันเกียร์มาเลยทีนี้รถก็มีปัญหามากนะครับผมแลนบ่ออกนะครับ ไฟเครื่องโชว์หากันบ่พอละนะ สาเหตุเกิดจากที่แบบว่าเวลาเติมน้ำมันเกียร์เนี่ยก็จะมาแกะมันนี่นะมั้งเนี่ย มันจะมีหู้เนี่ยหู้ไอ้สายเนี่ยนะครับสายไฟเนี่ยเสียลงมาที่นี่ก็จะไปแกะน็อตแล้วก็เพื่อจะแทงสายเพื่อจะเติมน้ำมันแหละผมมานะ ก็เลยเฮ็ดให้ไปถือสายสีเหลืองขาดนะครับผม โอ้ยคนเติมกับบ่รู้เรื่องนะครับผมมันมีหูเติมอยู่ด้านข้างนะครับ มีหูเติมอยู่ด้านข้างนะครับ กรณีแบบนี้เนาะ ก็ ตั้งไหนล่ะแบบว่าไปเฮ็ดอ่า จังไหนล่ะอูบ่ได้มาตรฐานประมาณนั้นถ้าเกิดบอกว่าอูบ้านนอกกับบ่แม่นนะครับคือว่าแบบใส่คำว่าอูบ่มาตรฐานอูบ่รู้เรื่องอูแบบบ่รู้จักนะครับ การเติมน้ำมันเกียร์แบบใดนะครับ การที่เข้าไปสอบเข้ากับเบิ่งนะครับว่าเขาเจ้าที่เป็นบ่เป็นนะครับผม อันนี้ก็บ่รู้กันก็เจ้าก็เจ้าว่าอูนี่ก็เปิดมันโดดแล้วดะบ่รู้ล่ะอาจจะให้เหมือนเด็กฝึกงานเห็นหรือเปล่าผมก็บ่แน่ใจนะครับก็เจ้าก็เจ้าก็เจ้าว่าก็เจ้าบ่เห็นดอกนะครับอูก็อูใหญ่อยู่นะครับผม อันนี้ก็ได้ แล้วที่นี่ก็อยู่ตั้งในวัดด้วยนะครับ เออมาในก็เจ้าก็บ่ค่อย มักจะ ซอซีมักจะนั่นปานใดนะครับบ่มัก อ่าเรื่องมากก็เลยเฮ็ดให้เจ้าของมีปัญหาติดมาแบบนี้นะครับผม อันนี้ผมก็มาไล่จนว่าว่าสันว่าไล่ไปแล้วมากก็ไล่ลงมาแล้วล้อเกียร์ที่แรกก็เจ้าก็บ่บอกเลยว่าเป็นพ่อเจ้าของเจ้าของเนี่ยไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์มานะครับ ถามจนแบบนั้นบอกว่าไม่ได้ทำอะไรมาทำอะไรมาสิพ่ออะไรไปไล่มากอะจนว่า มันมีปัญหามาตั้งแต่ ไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับผมก็เลยผมก็เลยสงสัยก็เลย อ่ามาเปิดตรงนั้นเมืองก็เห็นสายไฟขาดก็เลยแกะลงมาเบิ่งนี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับผู้ใดแบบว่าเปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับโดยที่แบบว่า ให้ คนบ่เข้าใจเฮ็ดนะครับมาคนที่บ่เข้าใจมาเฮ็ดมาทำนะครับ ขั้นนี้ก็ได้นะครับผม